เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มดิฉันก็จะมานำเสนอเกมการศึกษาเรื่อง
ปฏิทินจิ๊กซอว์สัปดาห์
ในรายวิชา สื่อและของเล่นสำหรับเด็กปฐมวัย เสนออาจารย์ทิพย์อักษรเรือนแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้นะคะ 1. นางสาวธนพรโพธิขำ
สวัสดีค่ะ
2. นางสาวอรอนงค์ ชายศรี
สวัสดีค่ะ
3. นางสาวกันตาโสภา
สวัสดีค่ะ
4. นางสาวศิริรัตน์ ลาภทวี
สวัสดีค่ะ
และดิฉันนางสาวเกษรัตน์ จันละ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับเกมการศึกษานะคะ ปฏิทินจิ๊กซอว์ วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. กรรไกร 2. ไม้บรรทัด 3. แผ่นแม่เหล็ก 4. กระดาษชานอ้อย 5. ใบความรู้ 6. แผ่นสังกะสี 7. กระดาษสติกเกอร์ 8. ปากกาและดินสอค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ 1. สนทนาเกี่ยวกับหัวข้อ 2. แบ่งองค์ประกอบของงานค่ะ 3. และนำชิ้นงานมาประกอบค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ ครูและเด็กจะร่วมกันสนทนาถึงสัตว์ และสัปดาห์หนึ่งมีกี่วันนะคะ 2. คุณครูได้แบ่งเด็กออกเป็นกลุ่มละ 4-5 คนพร้อมแจกจิ๊กซอว์ให้กับเด็กๆ และ 3. คุณครูให้เด็กๆนำจิ๊กซอว์ที่สีหรือภาพมาจับคู่กับปฏิทินของคุณครูค่ะ ค่ะ เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ เด็กๆ คะวันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆก่อนนะคะว่าเด็กๆรู้จักวันทั้ง 7 ของสัปดาห์ไหมคะ
รู้จักค่ะ
วันทั้ง 7 ของสัปดาห์มีวันอะไรบ้างเอ่ย
วันจันทร์ค่ะ วันศุกร์
เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะวันทั้ง 7 นั้นยังมีสีประจำวันอีกด้วยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
รู้จักค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มถามนะคะว่าวันนี้สีอะไร เอ่ย น้องแก้วค่ะ วันจันทร์สีอะไรคะ
วันจันทร์สีเหลืองค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ น้องส้มโอ วันพุธสีอะไรเอ่
วันพุธสีเขียวค่ะ
ย เก่งมากเลยค่ะ
เมื่อเรารู้จักสีและวันของสัปดาห์ไปแล้วนะคะ คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆ กลุ่มละ2คน ส่งตัวแทนมารับจิ๊กซอว์กับคุณครูนะคะ
กลุ่มนี้เอาสีนี้ไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ และกลุ่มนี้ น้องส้มโอเอาไปให้หมดนะคะ
ไหนใครได้วันอะไรเอ่ย กลุ่มนี้ได้วันอะไรคะ
ได้วันอาทิตย์ค่ะ
สีอะไรเอ่ย และกลุ่มนี้ล่ะคะ
วันจันทร์ค่ะ
สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูจะให้กลุ่มของเด็กหญิงกิ่งนะคะ ออกมาติดวันอาทิตย์สีแดงก่อนนะคะ มาเลยค่ะ เพื่อนๆช่วยกันดูด้วยนะคะว่ากลุ่มวันอาทิตย์สีแดงทำถูกไหมเอ่ย ถูกไหมคะเพื่อนๆคะ
ถูกค่ะ
เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้กลุ่มน้องกิ่งหน่อยค่ะ และกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มน้องส้มโอค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ กลุ่มนี้ได้วันจันทร์สีเหลืองนะคะ
คุณครูคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่ายีราฟค่ะน้องส้มโอ
ติดถูกไหมนะ
อันนี้ติดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ กลุ่มน้องส้มโอเสร็จแล้วถูกไหมคะเพื่อนๆ
ถูกค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีสาธิตการเล่นก็จะมีการเล่น ประมาณนี้นะคะ ดังที่พวกเราได้สาธิตกันค่ะ ทักษะที่เด็กจะได้รับค่ะ
ค่ะ ทักษะที่เด็กจะได้รับนะคะ 1. ทักษะด้านสติปัญญานะคะ เด็กได้ฝึกสมาธิและได้ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ 2. ทักษะทางด้านร่างกายนะคะ เด็กได้ฝึกการประสานกันระหว่างมือและตาและได้พัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงค่ะ
ค่ะสำหรับทักษะด้านอารมณ์นะคะ รู้จักการเล่นกับผู้อื่น รู้จักการตัดสินใจ การรอคอยในการทำกิจกรรมค่ะ ทักษะด้านสังคม รู้จักความสามัคคีในก กลุ่ม เด็กเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะสำหรับพวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณ
ขอบ คุณค่ะ
ค่ะ